ซื้ออะไรมาครับลูก อะไรบอกเขาสิ
กอซิล่า
อะไรนะ ก็อดซิลล่ามันทำอะไรได้มั่ง
มันจะหยิบตังค์นะถ้ากดตรงนี้มันจะได้หยิบ
อ๋อถ้าวางตังค์ไว้ตรงนี้มันจะเอาตังค์ไป
แล้วก็ถ้าตังค์ไม่ออกก็
ไหน ไหนสาธิตดิ
ข้างหลังนี้นะคะ
เอาตังค์เข้าไปได้ไงลองดิ เอาตังค์ลองนี้ลองไม่ใช่อย่าเพิ่งเอาลอง ยังไง ก็อดซิลล่ามันจะโผล่ขึ้นมา เฮ้ย มาเอาตังค์มาแล้ว <laughs> โอ้ชอบดีครับ ยอดเลยใช่ไหมครับ
เอาออกตรงนี้ได้นะคะ
ไหนเอาออกก่อน เอา มันยังไม่หมด มันยังจะมาล้วงตังค์ไปอีก โอ้โหเป็นการประหยัดปิดสวิตช์ก่อนครับลูก ไหนเอาตังค์ออกไง
หมุนหมุน
หมุน ได้แล้ว
เปิดให้หนูดิ เปิดให้ได้
ไหนเอาตังค์นี้พ่อหมุนนี่
นี่ไงรู้แล้ว นี่ไง
ไหน ไหนดิ ไม่ใช่หมุนมาอีกทางหนึ่ง ได้ยัง
นี่มันได้แล้วอ่ะ มันได้แล้ว
ไม่ได้ละ
เอาออกแล้ว
เอาตังค์พ่อไปละ
ไอ้มันเอาออก
ไม่ออกละช่างมัน ไม่ช่างมัน เอาใส่ไปเลย เปิดสวิตช์
เอาตังค์มาดิ
เอา ของเหรียญเลยเหรอ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวค่อยไปเอาตังค์น้องเปิดสวิตช์ยังครับเปิดสวิตช์ก่อน
ปิ้ม
เปิดสวิตช์ข้างล่างก่อนนะ โชว์ครับกด กดแล้วมันก็ ก็อดซิลล่าจะโผล่มาเอาเหรียญ อย่าเพิ่งยังมีอีกทีนึง แล้วมันโมโหแล้วดูตามันเขียวมาก มันล้วงมาแล้วมันล้วงครับ อันนี้ก็คือเป็น ของขวัญวันเกิดที่น้องเจ้าคุณอยากได้นะครับ ครับบ๊ายบายก่อน
ไม่รู้ด้วย
บ๊ายบายครับแค่นี้